<laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะวันนี้มารอหลวงตา สวัสดีจ้า กำลังเตรียมตัวกันยกใหญ่เลยกำลังซ้อมกันเลยใช่ไหมคะ <laughs> กำลังซ้อมกันเลยไม่ซ้อมกันเลยนะคะอยากได้ภาพ คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเตรียมพร้อมนี่กอดแบบแน่นหนาถาวรเลยนะ เอาแบบบุญหนักเลยใช่ไหมคะเอาแบบบุญหนักเลยนะคะคุณแม่ของเราสวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ สุดยอดมากเลยวันนี้ได้อะไรมาถวายหลวงตาครับผม ไหนพวงมาลัยครับ พวงมาลัย กี่ขวบแล้วคะ กี่ขวบแล้วคะ3 ขวบเนอะ เป็นหนุ่มแล้วสวัสดีครั้งที่100นะคะ <laughs> ด้านในนะพ่อ คนนี้กวาดตั้งแต่อยู่สกลนครมาจนถึงหาดใหญ่ <laughs> จากหาดใหญ่จะลงไปนครพนมอีกนะคะคุณพ่อของเรา มือกวาดนะคะค่ะนั่งรอได้เลยเดี๋ยวมาแล้วลูกเดี๋ยวมาแล้วครับหลวงตามาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่ๆก็ เตรียมตัวแล้วนะคะ นี่สำหรับทีมงานของเราก็ ใส่ ค่ะเปิดปากถุงเดี๋ยวหลวงตาท่านจะสงสัยว่าอะไรอยู่ในนั้นหลวงตาท่านชอบสงสัยเพราะว่า เคยมีคนชอบเอาเงินใส่อย่างนั้นนะคะหลวงตาท่านก็เลยจะสงสัย ใช่ค่ะ เพราะว่าหลวงตาท่านไม่รับอ๋อเงินไม่มีนะคะ <laughs> นี่นะคะโอ้อธิษฐานไว้ล่วงหน้าเลยสาธุด้วยนะครับขอหวยรางวัลที่1เผื่อพี่ด้วยเด้อ <laughs> สาธุจ้า สาธุค่ะคุณพ่อของเรามือกวาดนะคะสองมือกวาดของเรา วันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะคะคุณพี่หน่วยกู้ภัยด้วยนะคะอำเภอไชยาค่ะ หลวงตาท่านมาแล้วนะคะสาธุบุญนะคะกับ ศรัทธาทุกท่านเลยนะคะที่ท่านมารอรับหลวงตานะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ หลวงตาท่านมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอรับบุญจากหลวงตา ด้วยกันนะคะ ค่ะ โอ้ นี่นะคะก็จะเป็นทีมงานพี่ๆนะคะแล้วก็ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ นี่วัดนี่ สาธุค่ะ
อย่าตัดหน้านะครับผมนั่ง
สาธุค่ะ มะขามป้อมนะคะ
มะขามป้อม
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ต้องตัวลงไปนะครับ ตอนนี้จะเลี้ยวเข้าที่วัดกับโรงเรียนนี่จะอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งถนนครับ ฝั่งซ้ายเป็นโรงเรียนฝั่งขวาเป็นวัด ฝั่งโรงเรียนนี้วันนี้เป็นวันราชการเด็ก มาโรงเรียนนะครับก็ เข้าพัก เข้าพักที่วัด
สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุนะคะ
กี่เดือนแล้วนี่พี่ จะ2 เดือนนะครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
ขอหลวงตานะครับ ได้จะ2 เดือนแล้ว เมฆสีแดงนะครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะโอ้มีถวายมาถวายพวงมาลัยกับหลวงตาด้วยนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ โอ้สาธุค่ะคุณยาย สาธุค่ะ สุมังคลาราม
ครับเช้าที่วัดสุมังคลาราม นะครับในเช้าวันที่8สวัสดีครับผม ครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุขยับเข้าไปค่ะพี่ขยับเข้าไปค่ะ ไปตรงข้างหน้านู้นก็ได้พี่ สาธุค่ะ หลวงตาท่านเข้าพักแล้วนะคะขอ อนุโมทนานะคะกับศรัทธาวัดสุมังคลาราม ตำบลท่าวังอำเภอท่าวังนะคะจังหวัด สุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ศรัทธา พี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ ศรัทธาพี่น้องของเราเยอะจริงๆนะคะเยอะจริงๆที่มารอรับหลวงตาท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ อ๋อ นะคะแม่ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่รอชมไปเรื่อยๆเนาะผมจะไลฟ์ให้แม่ตลอด
พี่น้องพูดใน
คนนี้เลย
มาเห็นตัวจริงแล้วนี่
นี่ มาเห็นตัวจริง
มาเห็นตัวจริงวันนี้นี่
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้
เจอกันก็ทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากถ้าเพจ
เห็นในรูปเห็นเสียงในโทรศัพท์เหมือนพระเอกใช่ไหมออกมานี่ไม่ใช่เลย
จะได้ยินเสียงทุกวันในโทรศัพท์
สาธุอนุโมทนานะคะกับศรัทธาทุกคน
ตั้งแต่เริ่มเข้าอำเภอกาญจนดิษฐ์
โอ้ค่ะ ตัวเป็นๆ <laughs> ตัวเป็นๆหน้าตาจังไหนเอ้า ตัวเป็นๆหน้าตาจังไหน โอ้ย FC ก็ได้ ตัว พี่ๆถามว่าตัวเป็นๆหน้าตาเสี่ยตั้มเป็นยังไงนะคะ โอ้ย ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีแล้วก็ทางช่องเพจตั้มดัมซิ่งนะคะฝากเข้าไปชมไลฟ์สดนะคะที่ YouTube ตั้มดัมซิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ